อันนี้อะไร เลขเจ็ดเลขนี่เจอเลขแล้วเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรนี่ สวัสดีครับผมจ่าหน่อยร้อยสาม
สวัสดีค่ะ ฐานิดา เที่ยวชมชิมสุขใจบายฐานิดาและช่อง The Sun Power
วันนี้เราอยู่ที่วัดบ้านด่านนะฮะ ตำบลสร้างปี่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งเต็มๆว่าบ้านด่านนอกดง ตำบลสร้างปี่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็มี
วันนี้มีอะไรที่น่าสนใจ
วัดนี้มีหลวงปู่หลวงปู่ทองหรือหลวงพ่อทอง
เป็นผ้าอะไร
เป็นพระพุทธรูปหลวงหลวงปู่หลวงพ่อทองเนาะ
พระพุทธรูป หลวงพ่อทอง
มาประดิษฐานเป็นพระประธานที่วัดบ้านด่านนอกดงแห่งนี้ เนื่องจากว่าวัดนี้ไม่มีพระประธาน เดิมก็เลยมีกลุ่มผู้นำชุมชนผู้มีความศรัทธาที่อยากจะมีพระประธาน ได้ ไปอัญเชิญ หลวงพ่อทองมาประดิษฐานที่วัดบ้านด่านนอกดงแห่งนี้
ที่วัดบ้าน
ความเชื่อเกี่ยวกับหลวงพ่อทองนี่มีด้านไหนบ้างคะ
เรื่องคุ้มครองป้องกันภัย โดดเด่นในเรื่องนี้แล้วก็เรื่องการขอโชคขอลาภ ถ้าใคร
นี่เรื่องนี้นี่ <laughs>
หวัง อยากจะมีโชคลาภก็ให้มาไหว้พระหลวงพ่อทองที่วัดนี้เลยครับ แล้วเดิมที วัดนี้นะก็จะเป็นโบสถ์มีไม่มี อ่าเป็นศาลาไม้หลังไม้นะครับตอนนี้ก็ ได้สร้างเป็น วิหารนะวิหารซึ่งมีรูปปั้นพญานาคอลังการไม่แพ้วัดอื่นๆนะครับที่ รู้สึกจะเป็นวัดแห่งแรกๆของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยที่สร้างเป็นรูปปั้นพญานาคที่สวยสดงดงามเนี่ยนะครับเราก็จะพาไปชม
ใช่
รูปปั้นพญานาคแล้วก็ซุ้มประตูทางเข้าอ่ะ ที่บ้านอีสานเรียกว่าประตูโขง
อ่าประตูโขง
ประตูโขงตรงนี้เนี่ยสวยงามมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู
ก็จะมีมีมีชื่อซุ้มประตูด้วยนะคะ
ซุ้มประตูอะไรชื่อบ้าน
ประตูศรีบุญเรืองนะคะ
แล้วบ้านที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะเป็นเป็นบ้านบ้านไม้
บ้านไม้น่าจะเป็นเป็นของเอกชนเนาะเป็นของเอกชน
สไตล์อีสานเป็นเป็น เป็น ของเจ้าบ้านชื่อชื่อบ้านศรีบุญเรือง
อ่า บ้านศรีบุญเรืองก็เป็นชื่อเดียวกับประตูซุ้มประตู
ซุ้มประตูวัด
โขงซุ้มประตูวัดนะคะ
เป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่นะไม่ใช่บ้านเก่าแต่เอาไม้เก่ามาทำขึ้นมาใหม่ เป็นเป็นเป็นเรือนอีสานสวยงามนะครับ
สวยงามแล้วก็ร่มรื่นเนี่ยนั่งนั่งนั่งคุยกันตรงนี้ได้หรือนั่งถ่ายรูปเป็นบรรยากาศดีๆและถัดไปจากบ้านศรีบุญเรืองก็จะเป็น
เป็นเป็นที่ถ่ายรูป อืม เป็นร้านคาเฟ่
คาเฟ่
อืม
ก็
เดี๋ยวจะไปชิมกาแฟกัน
ลองชิมเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศและชิมกาแฟที่นั่นกันค่ะ
ไหว้พระเสร็จนะครับ ไหว้พระเสร็จเราก็จะออกมาชิมกาแฟที่ร้าน เดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้พระก่อน
ไหว้พระทำบุญอย่าลืมทำบุญค่ะ
แล้วขึ้นไปดู ขึ้นไปดูวิหาร ซึ่งตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่นะครับกำลังพัฒนา
บูรณะนะ
บูรณะไม่ใช่บูรณะกำลังสร้างต่อพัฒนา
เดิมก็จะมีถัดไปอ่ะมีโบสถ์หลังเก่าอยู่นะคะ
อืม มีโบสถ์หลังเก่า
หลังเล็กๆแล้วก็เป็น
อุโบสถแล้วก็เป็นศาลา
ศาลาหลังเก่าสุดเลย
ไม้หลังเก่าสุด
ก็หลังนี้ก็จะยังไม่เสร็จแต่ตรงทางขึ้นนี้ก็พญานาคอะไรนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ด้านบนยังไม่เสร็จค่ะ
โอเคเดินนะ
ไป
เดินไป ไป <laughs> ไปไหว้
ระวังโดนสาย
ไหว้พระหลวงพ่อทอง อันนี้ก็คือที่เห็นข้างหลังเนาะเป็นประตูประตูโบสถ์ประตูที่ประตูประตูวัดประตูทางเข้าวัด
อืม อ่าฮะ
ที่กำลังกำลังสร้างแต่ก็ถือว่า งดงามนะอลังการอยู่นะ
เราไปยืนตรงนี้ถ่ายรูปกันหน่อยไหม
เออ เออ
โดนแดดนิดหน่อยจะได้เพิ่มวิตามินดี
นี่ <laughs> นี่ คือวิหารนะ หลังใหญ่ ข้างหลังสวยงาม เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆนะว่ามัน มีมีรายละเอียดยังไงบ้าง เออ ไปดูหลวงไปไปไหว้หลวงพ่อทองกันก่อนค่อยขึ้นไปวิหารเนาะ
ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชค
ข้างหลังนี่องค์องค์หลวงพ่อทองนะครับ
คน สิ่งเลวร้ายอย่ากล้ำกลายให้มองมนให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอย่ากล้ำกลายให้มองมนให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอย่ากล้ำกลายให้มองมนให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ขอ ให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอย่ากรำกรายให้มอง
เดี๋ยวก่อนนี้ทำอะไรเนี่ย
อ๋อเขียนชื่อแล้วก็เอาใส่ฐานนะคะ
เขียนชื่อ
ชื่อแผ่นทองแบบว่าคุณตาแนะนำนะคะ เป็นชื่อแผ่นทองแล้วก็เอาฝากดวงไว้กับฐานหลวงปู่นะคะ
อ๋อแล้วเอามาจากไหนตรงเนี้ยใบเนี้ย
ใบนี้เหรอคะเป็นจุดที่อ่า
ใบทอง
ทีม คุณตากรรมการหมู่บ้านค่ะกรรมการของชุมชน
อ๋อข้างหลังนี้ใช่ไหมข้างหลังตัวนี้ อ๋อโอเค
แต่ละชุมชนเตรียมไว้ให้
เราต้องบริจาคทำบุญบริจาคแล้วก็ไปหยิบ
เอ่อ ตามจิตศรัทธาค่ะ
แล้วแต่ศรัทธา
ค่ะ
แล้วก็ไปหยิบแผ่นทองนี้มา
ค่ะ ก็จะมีเขียนชื่อสกุล
เออ อืม
วันเดือนปีเกิด
อืม
ที่อยู่อธิษฐานแล้วก็เอาไปไว้ที่ฐานหลวงปู่
อืม อืม
ทองนะคะก็จะเป็นโชคดีมีความสุขนะคะ
โอเค
คุ้มครองป้องกันภัยให้เรา
อ่ะเขียนชื่อ แล้วก็เอาไปหยอดนะที่ใต้ฐานของหลวงพ่อทอง
ใช่ค่ะ
มีน้ำมันตรงนี้เออเราต้องเอาน้ำมันนี้แตะที่องค์พระก่อนเออเราจะติดตรงไหนแล้วก็เอาน้ำมันแตะก่อน โอเค
ทุกคน สิ่งเลวร้ายอย่ากรำกลายให้มองมน ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอย่าก
มาไหว้นะครับ องค์หลวงพ่อโสธรจำลอง
อ๋อหลวงพ่อโสธรด้วย
ใช่ หลวงพ่อโสธรนี่มี มีพุทธคุณด้านขอบุตรด้วยนะ <laughs> อันนี้ทำอะไรครับ
มัดค่ะ
อ๋อมาผ้าแพรสี เอา
มัดด้วยนะ
มา จ่อฝาเนาะเคยจ่อฝาหมดเลยเออจ่อฝาทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพ ช่อฟ้าสร้างวิหารหลวงพ่อทองตามกำลังศรัทธานะครับ อ่า เอาปลูกพระ อ่าร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำกันด้วยครับเด้อ นี่ นี่สาย สายโชคลาภนะน่าจะถูกใจนะ อ่ะ นี่ ต่อเงินต่อทองนะหลวงพ่อทองแล้วอันนี้ก็คือ แก่นไม้ขามนะครับแก่นไม้ขาม ถ้าใครอยากจะมีโชคมีลาภให้มาโรยแป้งนะ นี่โรยแป้งที่แก่นไม้ขามเนี่ย หาหาตัวเลขนะไปเสี่ยงโชคกันนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละสิบสามละสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดหวยออกนะวันหวยออก ใครอยากจะได้เลขเด็ดนะลองมาเสี่ยงโชคที่นี่ดูนะครับอือหือ
ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป
นี่เจอเลขแล้วเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรนี่โดนเลขสี่เลขสี่ อ่าเลขสี่หนึ่งเลข อันนี้อะไร เลขเจ็ดเลขหนึ่งนะ โอ้ สงสัยมีสี่มีหนึ่งนะวันนี้นะ เห็นอะไรไหมอยู่ข้างหลังเนี่ย
เป็นปู่พญานาค
ไม่ใช่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย
อ๋อ
<laughs> อ้าวอีกไหมอีกไหม
เดี๋ยว อีกอยู่ค่ะ
อ้าวมาเลย
ก็ตีได้ทุกวัน ขอโชคลาภ
<laughs> ตีให้ดังนะชื่อเสียงเราจะได้
ชื่อเสียงโด่งดัง
ดังโด่งดังก้องกังวานไปทั่วนะ
กันได้
นี่มาด้วยกันให้เล็กไม่ใหญ่ตีด้วยกัน
อ่ะที่สามเลยค่ะเป็นเก้าพอดี
อ้าว อ้าวลองตี
เลวร้ายอยากรำกลายให้มองมน ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอยากรำกลายให้มองมน ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป
สามครั้ง ครั้งละสามครั้งนะรวมเป็นเก้าเลขเก้าคือเลข แห่งความมงคลเลขมงคลก้าวหน้าทำอะไรก็ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะครับ
เลขดี ค่ะ
ไหว้หลวงพ่อทองเสร็จแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปที่วิหารนะครับไปดูความงามไปชมความงามของ วิหารกันว่าสร้างได้วิจิตรงดงามแค่ไหนนะครับ
ศิลปะ วัฒนธรรม
เห็นไหมโอ
ผส้มเนาะ
สวยงามมากเลย
สวย
อืม ดูข้างล่างก่อน บ่อน้ำพุ <laughs> นี่บ่อน้ำพุสวยแต่ ถ้าเรามาช่วงเช้านะช่วงสายๆแดดลมลมตกเนี่ยหรือว่าเป็นช่วงบ่ายช่วงเย็น น่าจะโอเคเนี่ยตอนนี้ <laughs> บ่ายโมงฮะบ่ายโมงแล้วน่าจะ
ตอนนี้คือรับวิตามินดีเต็ม
เออบ่ายโมงตรงวิตามินดีดีดีแดด
<laughs> เกินเกิน ดีเกิน
วิตามินดีแดด
ก็ต้องรับตอนเช้าค่ะวิตามินดีเช้ากับเย็นที่แดดอ่อน
ตอนเช้า อ่า อ่าเดิน ขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ อ่าดูสิ
ปีใหม่นี้้ขอให้มีความสุข
โอ
ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอยากรำกลายให้มองมน ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้
เราก็
ชม
ให้ชมนะความงามของภาพจิตรกรรมฝาผนัง
วิจิตร ตะการตา
ของพระวิหารหลวงพ่อทองนะ
นี่ดูดู
รูป
รูปปลา
สัตว์ใน
ตำนาน
ตำนานสัตว์ใน
น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ อ่าป่าหิมพานต์ไหม
ป่าหิมพานต์
น่าจะประมาณนั้นค่ะที่ที่เป็นชั้นที่ใกล้ๆที่จะถึงประมาณชั้นที่หนึ่ง
อืม อัน
จาตุมมหาราชิกา ถ้าจำไม่ผิดนะคะจะเป็นป่าหิมพานต์ก่อนแล้วก็จาตุมมหาราชิกา
ก็คือ นี่เรื่องราวเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ
ก็มีเทวดามี
บางส่วน
เงือกใช่ไหมคะเงือกมีปลา
อืม
มีหงส์ ประมาณนี้
โอ้โห โอเคเดี๋ยว เสร็จออกจากที่นี่เนาะเราก็จะไป ชิมกาแฟกันไหม
น่าจะเป็นอาจจะชิมเมนูอื่นดูก่อนนะคะ ให้มั่นใจเพราะมาแล้วหนึ่งแก้วค่ะ
<laughs>
นำร่องมาแล้ว อันนี้นำร่องหนึ่งแก้วเมื่อวานสองนะ
อ่า
สองมีคนช่วยกินอยู่เมื่อวาน
นี่นี่จะให้ดูวิวนะวิว จาก พระวิหาร ถ้าถ้าเรามองลงไปข้างล่างเราก็จะเห็นบ้านไม้อยู่ตรงนี้นะเห็นบ้านไม้อ่า ก็หลังเมื่อสักครู่แหละที่เราไปนั่งกัน นี่ ความน่าอยู่แบบไทยๆแบบอีสาน
เดี๋ยว
ชาวบ้าน ก็เข้ามาค้าขายอาหารขายน้ำดื่ม
ขายลอตเตอรี่ก็มี
ในในบริเวณวัดนี่แหละในรั้วในรั้ววัดก็คือทางวัดเขาก็จัดให้ชาวบ้านได้มี อ่าเข้ามาหารายได้มีอาชีพอืม
อาชีพมีรายได้
ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะฮะมี ให้เสี่ยงโชคหลายที่ นี่ครับคาเฟ่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชิมกาแฟกัน ตรงนี้นะครับ
สิ่งเลวร้ายอย่ากรำกลายให้มองมนให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ ขอให้มีความสุข
อเมริกาโน่เย็น
ได้ค่ะไม่หวาน
ครับไม่ใส่น้ำตาลนะ
เป็นชานม
ชานมเย็น
ค่ะ
หวานเท่าไหร่คะ
หวานปกติค่ะ
หวานปกติ
สแกน
ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอย่ากรำกลายให้มองมน ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอย่ากรำกลายให้มองมน ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอย่ากรำกลายให้มองมน ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป
ของขวัญวันเด็ก ของขวัญวันเด็ก เอ บี ซี อร่อยนะ เค็มๆมัน
ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอย่ากรำกลายให้มองมน ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน
แต่สี
สิ่งเลวร้าย
รสสุดท้าย อืม ฟินฟิน อร่อย
อร่อยเอาให้ชิม
ชาไทย
อืม อร่อยไหม
อืมหอม
ก็ชานมเย็น
อืม
ไม่ไม่ประมาณประมาณว่าชานมเย็นไม่รู้ว่าชาไทย
ชาไทยเขาเรียกชาไทย
เหรอ อืม
หอม ถ้าใช้เครื่องมันไม่ชงมันหอม กาแฟก็ น่าจะเป็นคั่วกลาง
อืม
เพราะว่าติดขมนิดนึงแล้วก็ไม่เปรี้ยวมากสำหรับคนที่ชอบแบบ ไม่เปรี้ยวนะแต่ถ้าเป็นจองหรือชอบเปรี้ยวๆเขาบอก
อันนี้นะ ขม
<laughs> อันนี้คือขมนิดนิดนึงก็เปรี้ยวน้อยๆก็คือน่าจะเป็นคั่วกลาง
แต่ว่าคอคอกาแฟจริงๆเนี่ยก็จะชอบนะ อันนี้คอกาแฟนม รู้จักไหมคอกาแฟนมไม่ใช่กาแฟเพียว
ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชค ทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอย่ากรำกลายให้มองมน ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ปีใหม่นี้ขอให้มีความ
<laughs> ยายขาย โอ้ข้าวโพดปิ้งอย่างดี
มันปิ้ง
ขายจังไหนล่ะยาย
มันก็มีค่ะ อันนี้สิบห้าอันนั้นกล่องละเก้า
โอ้
เอากองหนึ่งค่ะเอา
กล่องนึงนะคะ
เอามั่นค่ะ
ตลอดไป
มาวัดนี้รับรองไม่อด <laughs> มีเยอะมากของกิน <laughs> ข้างหลังนี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็ร้านกาแฟ กาแฟขายเครื่องดื่มมี มันทงมันเขาเรียกอะไร มันเผามันเผาข้าวโพดปิ้งอ่ะ อ่ะ เดินทางต่อ ไป กินก๋วยเตี๋ยว เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีหรอกก๋วยเตี๋ยว
<laughs> สำเนียงไหนก๋วยเตี๋ยว <laughs> ไปไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหน
ที่เก้าเก้าร้านเก้าเก้า
ก๋วยเตี๋ยว อ่าร้านเก่าๆ ทาง
เดี๋ยวขอเอาอันนี้ให้หมาหน่อยนะคะ
มันคืออะไรแค่หมู
แคบหมูแคบหมูฝากหมานี่หน่อยแถวๆนี้เนี่ย
อ่า
ขับรถออกไปก่อนแล้วก็จะแบบว่าหยิบลงแบบนี้เลยนะเพราะว่าเขาไม่คุ้นเคย
อืมเดี๋ยวไปใกล้ สุนัขจรจัดสุนัข
เออเขาไม่คุ้นเคยเราไง
มันไม่เดี๋ยวเป็นอันตราย
แดงมา แดง
เขานอนอยู่นะ
เอาแดง มาละ นี่ไงกำลังมา มาละชิ้นที่หนึ่งลองดูก่อนนะ ฮะนี่ไง
ตลอด
นี่ไง
ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข ปีใหม่นี้โชคดีทุกๆคน สิ่งเลวร้ายอย่ากรำกลายให้มองมน ให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป
สำหรับทริปนี้นะครับก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครั้งต่อไปนี่เราจะไปที่ไหนคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับหรือคุณผู้ชมอยากจะให้พวกเราไปที่ไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำสถานที่และเราจะตามไปเก็บภาพสวยๆแล้วก็นำบุญมาฝากทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน
เขียนว่าอะไรแบตเตอรี่
สวัสดีนะครับ
มีความสุขตลอดไป